สีใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับ Honda Click 160 ตัว SP นะหรือว่าตัว Special Edition นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีพิเศษเลยนะครับของรุ่น Honda Click 160 ABS นะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับวันนี้ลงให้นี่ราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผม วันนี้อัปเดตราคาล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda Click 160 ตัว ABS นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีพิเศษนะฮะ ตัว SP นะครับ ก็จะมีสีดำด้านนะครับ ตัดด้วยสีทองนะครับ แล้วก็ สติกเกอร์สีทองนะครับนี่ฮะ วันนี้อัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เพราะว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่นี่ขายไม่เท่ากันนะครับ ที่ลงให้นี่ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ กำลังจะออกรถใหม่นะครับเนี่ย ตัวนี้ตัว ABS ก็จะเป็นตัวดิสเบรกหน้าหลังนะก็จะมีปั๊มดิสสองข้างนะฮะ เนื้อสีก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะตัดด้วยสีทองนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ระบบไฟนี้จะเป็น LED นะครับ ไฟหน้าคู่นะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กสีทองนะครับ แล้วก็ตัว ABS นะครับ ตัว ABS ก็จะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ ข้อดีของ ABS ก็คือเวลาเราใช้ความเร็วสูงๆนะฮะ กำเบรกหน้านะเบรกหน้าก็จะไม่มีล็อกนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นยางแบบเรเดียนนะจะไม่มียางในนะครับ ยางนอกก็ใช้ของ IRC นะขนาดยางหน้านี่100นะครับทับ80นะขอบ14นิ้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นขอบ14นิ้วหน้าหลังนะครับ ดิสเบรกหน้าหลังนะครับแต่ว่าข้างหน้ามี ABS นะส่วนข้างหลังก็จะเป็น ดิสเบรกธรรมดานะฮะจะไม่มี ABS นะครับนี่ฮะ ข้างหลังนี่เป็นดิสเบรกธรรมดานะครับตัวนี้ก็ระบายความร้อนด้วยน้ำนะก็จะมีหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายระบบไฟนี่ LED ทั้งคันนะครับคันนี้ก็ถือว่าใหม่มากนะครับรถผลิตวันที่ 13 มีนานะครับ 2568 นะครับ เนี่ย ขนาดยางหลังนี่120นะทับ70ขอบ14 นิ้วนะครับ ล้อแม็กสีทองนี่สวยนะครับ ยางก็เป็นยางแบบเรเดียนนะจะไม่มียางในนะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ ESP แบบสตาร์ทเงียบนะครับ ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะฮะ1ลูกสูบ4วาล์วขนาดลูกสูบอยู่ที่60มิลนะฮะ ช่วงชักนี่ 55.5 เครื่องตัวเดียวกับ Honda PCX 160 เลยนะครับสำหรับ Honda Click 160 สีใหม่ SP นะครับ ส่วนราคานะครับอันนี้คือราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ 71,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะครับ 71,900 นะครับ สำหรับ Honda Click 160 สีพิเศษนะสี SP นะครับ สวยมากนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้นะแล้วก็สติกเกอร์สีทอง ตัดด้วยสีดำด้านนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีทองนะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะครับ 30,000 กิโลเมตรหัวฉีด 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ แบตเตอรี่นี่รับประกันให้ 6 เดือนนะครับ หรือว่า 5,000 กิโลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบไมล์นะฮะ ระบบไมล์นี่เป็นแบบดิจิตอลนะตัวนี้ก็สตาร์ทด้วย smart key นะฮะหรือว่ารีโมทนะครับ เนี่ย แล้วก็จะมีระบบ idling stop ตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำแตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะฮะ กันตกก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ส่วนเครื่องมือก็จะมีบล็อกหัวเทียนกับไขควงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ถังหม้อน้ำสำรองนะครับ ยูบอกก็ใหญ่นะฮะใส่ของได้นะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 47.6 กิโลต่อลิตรนะครับ เติม 2.1 นี่ ขับได้ถึง 100 กิโลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นราคาที่ติดมากับรถนะครับ 70,400 นะครับ ราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะ แต่ว่าของเราขายอยู่ที่ 71,900 บาทนะครับ 71,900 นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ภาพออกก็จะเป็นสีดำนะฮะ ราคานี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เพราะว่าแต่ละร้านนี่ขายไม่เท่ากันนะ บางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้นะบางร้านก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับ ที่ลงให้นี่ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะหรือว่า พี่ๆท่านใดนะครับ ที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อ Honda Click นะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับ วันนี้แนะนำนะสีพิเศษเลยนะครับ ก็จะเป็นสี SP นะ Special Edition นะครับ ล้อแม็กสีทองนะครับ ตัดด้วยสีดำแล้วก็สติกเกอร์สีทองนี่สวยมากนะครับ ราคานี้คือราคารวมจดทะเบียนเลยนะครับ 71,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคาเงินสดนะครับ เงินผ่อนนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะฮะอยู่ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ ก็สามารถซื้อได้นะครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 350 บาทนะครับ ออกรถได้เลยนะครับ ค่างวดก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง 48 งวดนะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ สำหรับคนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นี่ซื้อได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะ เงินสดก็ขาย เงินผ่อนก็ขายนะครับ หรือว่าไม่อยากเสียดอกเบี้ยก็ซื้อเป็นเงินสดก็ได้นะครับ 71,900 นะครับ แต่ว่าคนนอกพื้นที่เราขายให้นะครับ แต่ว่าขายเป็นเงินสดนะครับ 71,900 รวมจดทะเบียนนะครับ ราคานี้ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนให้ทำพรบให้นะครับ จ่าย 71,900 นี่รอรับป้ายทะเบียนกับคู่มือไม่เกิน 45 วันนะครับ เพราะว่าทางร้านต้องไปจดทะเบียนแล้วก็โอนให้นะครับ ครั้งแรกก็จะเป็นป้ายทะเบียนบุรีรัมย์นะครับผมนะฮะสำหรับคนนอกพื้นที่นะฮะที่สอบถามเข้ามานะครับว่า จดทะเบียนนี้เป็นจังหวัดอะไรนะฮะจดทะเบียนครั้งแรกก็เป็นจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็น LED นะฮะ รูปทรงนี่สวยนะฮะ สำหรับ Honda Click 160 นะฮะ แล้วก็เครื่องยนต์ก็ตัวเดียวกับ Honda PCX ด้วยนะครับ ราคาก็ถูกกว่า PCX ด้วยนะ ถูกกว่าอยู่ประมาณเกือบ 30,000 กว่านะครับ นี่ฮะสีพิเศษนี่สวยนะครับ ก็จะมีรุ่น สีธรรมดากับรุ่นสีพิเศษนะฮะสีธรรมดาก็จะถูกกว่าตัวนี้อยู่ประมาณ 500 นะครับ ตัวนี้ก็จะแพงกว่านะฮะตัวธรรมดาก็ 71,400 นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ 71,900 นะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 71,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ หรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถาม รุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละร้านของเพื่อนๆพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนที่นี่ก็ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามนะฮะหรือว่าจะแอดไลน์เข้ามานะฮะ0921577129 นะครับ ร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ จะซื้อเงินผ่อนนะฮะคนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็สามารถซื้อได้นะครับ แต่คนนอกพื้นที่นะฮะเราขายให้เป็นเงินสดนะครับ 71,900 บาทรวมจดทะเบียนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเผื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับ